สวัสดีครับพวกเรา Solitude is Bliss นะ <laughs> View from the Bus Tour นะครับ ตั้งสายแป๊บ เพลงต่อไปเป็นเพลง เพลงเกี่ยวกับประสบการณ์นะฮะก็ ช่วงหลายๆปีก่อนนะมันเป็นครั้งแรกที่ ผมเริ่มได้เจอประสบการณ์ด้วยตัวเองได้เริ่มได้ เลือกทางที่จะเดินของตัวเองนะฮะแล้วรู้สึกว่ามันมีปัญหาเยอะแยะมากมายนะครับเข้ามาแล้วก็ แล้วก็คิดแล้วก็สงสัยนะครับว่ามันจะมาแบบนี้ตลอดเลยหรือเปล่าคือแต่ละอย่างมารู้สึกว่ามันจะไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมทุกครั้งนะฮะ แต่พอเวลาผ่านไปผมก็รู้สึกว่าไอ้ ปัญหาที่จะเจอหลายๆอย่างมันเป็นมันเป็นวัคซีนชั้นดีนะครับก็ เพลงต่อไปชื่อเพลงว่าระบำกลางสายฝนครับ
แดดยามเช้าชาดชัย ได้กลิ่นไอ หอมหมู่ไม้ ลอยมาแตะจมูกเหมือนฝันทำให้เกิดความรู้สึกพลันว่าวันนี้จะดี ตะวันออกมาทักทายไม่มีความกังวลให้ใครฉันเองตัวถอดกาย ในเวลาไร้อันตราย แต่ยังไม่ทันไรก็มีเมฆคล้อยต่ำอุ้มเอาสีดำคล้ำดูมองมนเข้ามาวนเวียนวุ่นวายวกวนและปล่อยหยาดฝน ลงมาที่เก่าที่ที่เรา ลืมไปว่าเคยเศร้า หยาดฝนกระหน่ำรุมเรา ทำไมน้อถึงตกมาตรงนี้ ว่าแล้วก็บ่นอีกสักที ทำไมต้องตกมาตอนนี้ และยังไม่ทันไรก็มีเมฆคล้อยต่ำ หุ่มเอาสีดำคล้ำดูมองมนเข้ามาวนเวียนวุ่นวายวกวนและปล่อยหยาดฝน ลงมาที่เก่า ที่ที่เรา ลืมไปว่าเคยเศร้า ก็แค่หยาดฝน โปรยปลาย ไม่ทำให้ดอกไม้ เฉาตาย อย่าไปแบกรับอะไรให้มากมาย ทำใจให้สบาย แล้วเดินออกไป รับกับสายฝน ที่ลงมาที่เก่า ที่ที่เรา ลืมไปว่าเคยเศร้า ไม่มีเรา ที่เป็นทุกข์กับวันเก่า มีเพียงเรา กับใจที่บางเบา ตรงนี้
ขอบคุณครับ